เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านทุ่งค่ายได้ประเมินเกณฑ์มาตรฐานความสะอาด ปลอดภัย ป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีผลการประเมินตนเองใน หก มิติ สี่สิบสี่ ข้อ อยู่ในระดับสีเขียว โดยมีรายละเอียดดังนี้ มิติที่ หนึ่ง ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค มีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครูและผู้มาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองไว้ มีจุดล้างมือด้วยสบู่ จัดวางเจลแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหารอย่างเพียงพอ มีมาตรการสังเกตอาการเสี่ยงโควิด สิบเก้า พร้อมบันทึกผล มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้ ที่นั่งในโรงอาหาร โดยจัดเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร มีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการจัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน ในการจัดการเรียนการสอนแบบปกติ ออนไซต์ โรงเรียนไม่สามารถให้นักเรียนมาเรียนพร้อมกันได้ทั้งหมด โรงเรียนจึงแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง มาเรียนในวันจันทร์ถึงวันพุธ และเรียนแบบ on hand ด้วยตนเองที่บ้านอีกสามวัน กลุ่มที่สอง มาเรียนในวันพฤหัสบดีถึงวันเสาร์ และเรียนแบบ on hand ด้วยตนเองที่บ้านอีกสามวันสลับกัน มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ มีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมทุกวัน มีถังขยะแบบฝาปิดในห้องเรียน มีการปรับปรุงซ่อมแซมประตู หน้าต่าง และพัดลมของห้องเรียน ให้มีสภาพการใช้งานได้ดี สำหรับใช้ปิดเปิดให้อากาศถ่ายเทสะดวก มีการกำหนดให้นักเรียนใช้ของใช้ส่วนตัว เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า เป็นต้น มีห้องพยาบาลหรือพื้นที่สำหรับแยกผู้มีอาการเสี่ยง มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ จิตอาสา เป็นอาสาสมัครในการช่วยดูแลสุขภาพ มิติที่สอง การเรียนรู้ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ แนะนำการปฏิบัติเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี เช่น วิธีล้างมือที่ถูกต้อง การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ตามวัย และสอดคล้องกับพัฒนาการ ด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา มีการใช้สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพ ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก และ ไลน์ มิติที่สาม การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบท การเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีมาตรการดูแลนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านพัฒนาการการเรียนรู้ หรือด้านพฤติกรรมอารมณ์ มิติที่สี่ สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีการจัดเตรียมแผนรองรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีอาการป่วย กักตัวหรือกรณีปิดโรงเรียน มีการตรวจสอบประวัติเสี่ยงของนักเรียนและบุคลากร รวมทั้งตรวจสอบเรื่องการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน ก่อนมาทำการเรียนการสอนตามปกติ มิติที่ห้า นโยบาย ก่อนการเปิดภาคเรียนมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้ การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่นักเรียน ครู และบุคลากร ตลอดจนผู้ปกครอง โดยการประชุมชี้แจงหรือผ่านช่องทางไลน์ของกลุ่มชั้นเรียน เฟซบุ๊ก โรงเรียน มีนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของสถานศึกษา อย่างเป็นลายลักษณ์อักษร มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มิติที่หก การบริหารการเงิน มีการใช้แผนการใช้งบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการฉีดพ่นฆ่าเชื้อก่อนการเปิดภาคเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า